อันนี้หอยกระด้งนะครับ บ่เคยกินจักเทื่อนี่กุ้งหนึ่งครับ โอ้สี
มันคือบ่ได้
นี่ครับ นี่ครับ ได้ไหม เดี๋ยวสิลองชิมรสชาติมันเป็นไง ครับ
กินยังวะ
นี่ครับ พี่น้อง งบประมาณ 7,000
บ่ได้มาหาเจ้า
ได้ส่ำนี้ละ นี่แล้วก็มีไอ้หอยนางรมนำบ่ทันได้ล้าง นี่ครับ เฮ้ยสามกะละมังเอเลยเลยปลาหมึกโตใหญ่เลย นี่ <laughs> ซื้อมาให้ลูกสาว Hello my friend สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องอ้ายหำกึ่งคือเก่าครับ มื้อนี้อ้ายหำกึ่งอยู่บางละมุงนะครับผมตลาดลานโพนะครับ สิมาซื้อ ของทะเลนะครับซื้อของทะเลกลับไปกินอยู่บ้านนะครับ บรรยากาศ8 โมงเช้าแดด แห้งครับเดี๋ยวไปเบิ่งทะเล แถวบางละมุงนะครับนะมันก็บ่ได้สวยงามอีหยังดอก นะ ไปเบิ่งทะเลกันก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตลาดลานโพครับว่า เขามีของขายหลายบ่เนาะ นี่ครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆก็สิบ่ค่อยมีคนมาไหนดอกครับยามแลงๆคนยังสิหลาย คนก็สิมาออกกำลังกายมาย่างเล่นนะครับเป็นลานกว้างๆนะครับติดชายทะเลนะครับ ติดริมทะเลเลย แนมไปกับสมุนน่ะเห็นพัทยานะครับ ออกไปปูนก็สิมีท่าเรือออกไปนะครับมีเรือประมงอิหยังจอดอยู่แถวๆนี้นะครับ มองนี้ก็สิเป็นท่าจอดเรือประมงนะครับสิเป็นเรือประมงขนาดเล็กนะครับ ที่แนมไปเห็นน่ะเป็นทุ่นลอยนะครับไว้สำหรับเทียบเรือประมงที่เขาไปหาปูหาปลาอย่างนั้นมานะครับ ถอดหญ้าออกไปครับถอดหญ้าออกไปในทะเลนะครับ ประมาณนี้แหละครับ ทะเลบางละมุงไกลๆครับ <laughs> มื้อนี้มาเที่ยวก็เลย ถือโอกาส มาซื้อของทะเลแล้วก็แวะมาพามาเบิ่ง นะครับ ไป เดี๋ยวไปซื้อของทะเลกันต่อครับผม นี่ครับ ของทะเล หอยแครงโล200โอ้โตใหญ่ครับ โอ้นี่บ่หอยมุกอ่ะหอยเอียงก่อน
หอยที่เขาได้เฮ็ด
เออ โอ้กุ้งสดดีครับ ผมลอง
กุ้งใหญ่จังเลย
เดี๋ยวก่อนมันสิหนัก มันสิหนัก นี่ครับบรรยากาศรถเริ่มหลายแล้วครับ อยู่ตลาดลานโพนะครับเอิ้น เขาสิมีหม่อง รับย่างนะครับ นี่เป็นเตาย่างครับ เตาย่างครับ ซื้อมาแล้วก็มาย่างได้ครับ บริการย่าง โอ้ นี่น้ำจิ้มครับ ถุงละ50 บาท ของทะเลเยอะมาก
แม่จะได้
โอ้ยหอยลาย โอ้ใหญ่ครับ
แม่โตคือสิมากิน
มาดู นี่ครับปูนึ่ง ไว้เป็นนี้เลย
บัวมีสาม
โอ้นี่แบบ ตรงนี้แบบดองก็มีครับผม แซลมอนดองครับ นี่ครับบรรยากาศ ในตลาดนะครับ นี่ครับ บรรยากาศในตลาดครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่ยังบ่คึกคักปานใดนะครับ ทุกคนก็ ยังบางๆอยู่นะครับ โอ้กุ้งมังกรครับผม
อันนั้นตัวละ1,400ได้นะครับ
โอ้โห ตัวละ 1,400 1,200
ตัวไหนครับอันนี้ตัวละพันได้เลยครับ
สดๆเลยครับ ปูครับ
อะไรค่ะอะไรกันดีจ้า
<laughs> กุ้งสดๆเลยครับผม ร้านนี้กินประจำ เดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับมาซื้อ หอยนางรม สดมากครับ <laughs> นี่ครับปลาหมึกสดๆ เอาตัวใหญ่ๆเลยครับ สัก3 ตัว ปลา
ไหนอ่ะเมื่อวานยังทำคนเดียวเลยขายน้ำ
ปลาลงชั่งด้วยครับ
ไอ้นั้นมันไม่ไหวเลยครับ ขาย
เนี่ยมาไปซีพี่ตัวหนึ่งนะ
ที่ไหนอ่ะ เอาไหม
หมึกไข่ครับผม
เอาขึ้นนะ
ครับผม
ที่ตาออกนะ
นี่นะครับ ร้านนี้ป๋าแกดูแลอย่างดีครับนี่ครับ เอาขี้เอาตาออกให้ด้วยครับผม สุดยอดเลยครับ มาได้นะครับที่ตลาดลานโพเดินเข้ามาลึกหน่อยนะครับ ป๋าก็จะอยู่ประมาณซ้ายมือนะครับ นี่ อะไรนะป๋า ร้านสุดท้ายซ้ายมือร้านขายปลาหมึกนะครับนี่โอ้โหนี่สุดยอดเลย ครับปลาหมึกตัวใหญ่นะ ซื้อไปฝากลูกสาวซะหน่อย เนี่ยบริการอย่างดีเลยไปนี้นึ่งกินได้เลยนะครับจะนึ่งจะย่างได้หมดเลย
ได้เลย
ป๋าแกบริการให้สุดยอดมากเลยครับขอบคุณครับผม นี่ครับ
เอาโลนึงพี่
กุ้งสวยๆนะครับ อันนี้มันต่างกันยังไง
อันนี้มีลายอันนี้ไม่มีลาย
อันนี้กุ้งกุลาดำ อันนี้กุลาดำมันกุ้งขาว
หอยแครงโล190ครับ
ก็พุ่งแล้วตัวละ
เนี่ย200
ใหญ่ๆเลย
มาจะตั้ง
160
ครับ
ถืออยู่นุ่นมันได้เน่าแบบนั้น
เข้มมาเนาะ ดูว่าตั้งไหนเนี่ยวะ
มันบ่เกิดที่ไหนกันมันให้ อยู่สุรินทร์
นี่
ไปหาร้านอื่นอ่ะเสียดายจัง
ร้านเดิมประจำครับมีทุกอย่างฮะ
ร้านนี่แหละ
เครื่องปรุงให้หอยสดมาก
เดินผ่านร้านไหนก็ไม่เคยซื้อแต่ร้านนี้เลย
มันกินแล้วถูกใจไงมันหวานอร่อยจะไปหา
นี่ อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนี้เนี่ยเวลาคุยต่อราคาต่อง่าย
ร้านอื่นอ่ะ ใช่มันไม่เหมือนร้านอื่นอ่ะ
อืม
ถ้าลูกค้าพูดดีก็แม่ค้าก็ชอบ
อ่า
อะไรนะแม่ค้าพูดดีลูกค้าก็ชอบใช่ไหม
ใช่
ใช่
ถ้าเราพูดไม่ดี
400ไงดิ
ปูม้าครับ สดๆตัวใหญ่เลย แม่ค้าสวยด้วยนะร้านเนี้ยสวยหรือเปล่า ฮะ <laughs> นี่ครับผม
อะไรไหมคะพี่ดูก่อนได้นะจ๊ะ
จัดไป
ถามได้จ้ะพี่เอาอะไรดีจ๊ะ
จักคนเนี่ยก็คนละสิจักอยู่เงื่อนจักคน
ฮะ
มันตัวใหญ่คนละ เอาตัวเออเอาตัวตึกเนี่ยมันจะใหญ่ดิ
อะไรไหมคะพี่ดูก่อนได้เลยจ้า
เดี๋ยวหนึ่งสอง สี่ห้า
เอาไปเถอะซื้อไปเถอะ อันนี้แค่เล็กอย่างเดียวอันนู้นใหญ่หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ตัวใหญ่420ไหนตัวใหญ่ไหม
มา12 ตัว
12 ตัวโล หอยกระดงโลเท่าไหร่
150 บาท
150 บาท
มาแล้วก็มาเร่งเร่งเร่งบ้าแล้ว
เอาสัก2 โลก็ได้ครับ
ไม่ได้ตังค์เมื่อวานเนี่ย
ตัวเล็กตัวใหญ่ผสมกันก็ได้ครับ
ผสมไปด้วยนะ นี่เท่าไหร่ ตัวนี้ประมาณ12ตัว
เอาไซส์ละโลก็ได้ครับ
ตัวนี้โลตัวนี้โล ได้เพราะตัวนี้จะเป็นไซส์12ตัว
นี่ครับ เอาไปไซส์ละโล
วันละนั้นหอย2 โลยังไง มันก็ได้หลาย เนาะ
แม่นอยู่ นี้นะครับ ดูกันให้ชัดๆครับ งบประมาณ 7,000 บาท โอ้โห นี่ตกลงแท็กซี่หรือว่ารถกับข้าวครับเนี่ย
นี่กูมันดีนี่
โอ้ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะพูดเลยสารพัดโอ้
ที่จริงไงอยากบอกว่า
เดี๋ยวกางเกงใส่มาอยู่ในนั้นตะกร้า
หืม
กางเกงที่กูใส่กางเกงตัวนั้นนะ กางเกงที่กูใส่ไปตลาดเมื่อเช้านะ
นี่หยัง
อยู่ในตะกร้าเด้อ
นี่ครับ พี่น้อง งบประมาณ 7,000
ก็ได้มาหาเจ้า
ได้ส่ำนี้ละ นี่แล้วก็มีไอ้หอยนางรมนำบ่ทันได้ล้าง นี่ครับ เฮ้ยสามกะละมังเอเลยเลยปลาหมึกโตใหญ่เลย นี่ <laughs> ซื้อมาให้ลูกสาว
กินให้ดู ไม่ได้เว้ยไม่มีใครกินคนเดียวก็ได้เว้ย
ไปหั่นนั่นครับ
อันนี้หอยกระด้งนะครับ บ่เคยกินจักเทื่อ มา เบิ่ง นี่กุ้งหนึ่งครับ โอ้สี
มันคือบ่แดก
นี่ครับ ได้ไหม หอยกระจมหอยกระโดงอีหยังเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นว่าให้ต้มแล้วก็หั่น ลวกจิ้มเพิ่นว่านะ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง เดี๋ยวสิลองชิมรสชาติมันเป็นจั่งใด นี่
อันนี้คือบ่ค่อย แกบอก
แซ่บ
กินยังวะ
หอย
หรือบ่คือกันบ่
บ่
<laughs> บ่คือกันอย่างไรผู้หญิง จะเบิ่งจังไดว่าคือบ่มีความใกล้เคียงเลยบ่
บ่ พวกมันดำ